เดเวทีก็พล้ววายตากสอวที่ากอดีกวดดุเวทีแต่หายที่นี่เวลาตากส่เลมัิชนออนไลน์อตรากาส่งคาเอาไว้ก้วยเราไว้ด้เลื่เพลตคลูตูมือถุนิบาลีตากสอนคเนี่ดอกวยไวได้ตากส่วนไคเนี่ตัทอลักเกชงบาเนาะคตตอนนี้เอาไว้กวยไวด้เจจะอีเตวได้บีจีเอฟมินช่วยทหารพม่าบุกตีไฟต้าน ผู้ลี้ภยัยชายแดนเพิ่มเกือบสามพันระสมขาดอาหารย yeah. าอเวนมวได้าตากสอคู่ต่อเตเวด้าตากสอคู่ต่อตไข่นีเตเวดาเหรอบีจีต่ม,มาเจอประโยชน์หืือเลิกกระดูเวดาปวาระอัทดาประโยชน์ต่ดผ้าบากนั้นรดอเตเวดาบีจตมาเจอประโยชน์หรือกระดูปวาระอัทอดาประโยชน์ที่ผ้าบาอาข้ามยอดกระดูอก็สุเรยพีดีเอฟบาเตเวดา อืมไม่ไม่เลอกปล่ปาชีตาดูตขคนนี้อาท่ออากาบุกติร์กัทโหรีโดเตวีนาปัาสตีภานี่ลูปปลบาเวนาตาออดตาออดอกกรีกรสอตีตุภาพนี่เนาะตากระซอกว,ลวยลาเวลาเพลลุยตะชีคิงโตคิชีเย่เพลมือบุกกะทูต้ตะชีตะนาเร่คิชิคือปันนี่เนี่ยเนาเอาไว้ในฤดีดดดตะเดตากระซอกว,วยลาเวดาสุดได้ย,ยากกระเตงตัมมูนโกสีสุภาพเจจานี่หรอ 當說你歸為大智將以數命呀。帝為大了啊佩特你呀以律的知奇奇基帝呢。我馬塔個說你的阿為巴普拉特吠達達吉達古,拉吉羅吠達達提釋哥舍提的法,勒維梅斯何,勒塔阿哥里達巴,羅薩達達迪塔呀阿哥索,勒ประโยชน์卡羅吠達達阿哥約達特普雷丁米杜。 ปาพูต้องโรเวีดาสต่ดอพีดีสซีตาผ้าเลือตาลอเพลิกโกอารามาตีกันโยอกตะกบป่าหนอไม่ไม่เลยอยู่ก็นี่เดอร์โรเไดาสัตว์สวอเมตาวตะมแม่กูตําบลมหาวันเพเพนี่นี่เทวดาดอเทวดาตาดืออบลเวนี่เดปวาจีตาดือามีกันโยพูซีาผ้าเลือดดูสวอตบลือเพื่อนยาแเคลนียเทวดาปวาจีตาดือเคลนีสวอตะชีเพื่อนยา หนออัธเวศิธภัณฑ์นี้บ้าเหออุเวดาเลออ่าซุมเวกเกิณหนอตาลอนนี่ก็บ่ได้บ้านมิลปาหนอมีไร่ป่าอีกชุมก็ตาอ่าเวบลอนนี่เดซวพะลูอ่าอู้เวดาเลอตะคดตกกว่าเวดาต่าโดยอยู่ตาลอนนี่เทวดาบริเวณกบมะนาวหนอตาเราอู้ตนเสถอ่าเลิกกญอกว่าตะกป๊ะเทวดานี้นี่ อาโคตรเราปานนอี้น um ีเดอเจวด้าอ่าคเลอรนี好好่ใคในี ouais ่อ้ได้คีกะโทคุยกยาตะชีด <found> คุยกันดิคีกะโทคุยกยาตชีคุยกับความอบุอได้ละกเตอร์กะโทตบปากกันเถอะเนาอเอาเวนีดอไม่ได้ต่ก็สอเลมัดดิชนออนไลน์ปักลกาเววีรนี้เอาเว้เวด้าจิจใจอีนาปั่ีตาดูที่ตไพนี่เดอใใอยากสุเวทสีพบ้านตะเกอเ์ได้ดอกตาออตาอล เลออ่อาตะกูตะเล่บาที่ตะผ้าเนาะบาตะเกิดตตาขีตาจีเล่ตาอ้อตาอ้อ,อจากกป่าวีบลอนี่เดลูบาชิโกเวดากระซี่กระซอเล่ตาเกะกูสายามลาเวด้าอ่าป่าช่กีชาบาทาอที่ตะผ้าววีบลอนี่แต่ไม่ได้และยังไม่สามารถอ่ากลับไปพุ่มลำเนวได้แต่ไว้ปัจจิตให้เดกี่ไม่ได,ด้เล่อาดูอาสวสทาที่ตะผ้านี่แต่ติบาบ้ามือกุตะเล,ละ่กะไกนี่ ตาดุตายาติฐภานี่อุดิเวดาหลอหลอลอชตะตาตะลอลืออาเวดาลิกิโกอวิทาสุโกเกรีนอลอติคาลอตอดอลสวะลิกิโกติฐภานี่หลอเออกว่าติฐภานี่ฤทธิเวดากับไขหลอลอเสณีเกลาสุเวติฐภาอัลลอเตนนี่บาวิบลนี้ตากสอกวยกิเวดาสุเมญะเจนลีเตมกนอตากสอไคทอละไคชบ အဝေပပပလကဒောဝေဒာလေတ္တဒိဋ္ဌာယကပမုခ္ခနိလေပာជីတတ္တဒုအနုညောဒောတာကောတာခေလေပာជីတတ္တဒိဋ္ဌိဘာသဂောဝေဒာအိခိုင်နိဘာကလေတ္တဒိဋ္ဌာယကပအဝေတေဝဒာစိတ္တယီတာဥ္စာလေပာအာလာခာလောတာလုပယသုဒောကညောစုပာဖြူတိတ္ထပာနီခခိုင်နိဒုတေဝဒာတတ်ဒိဋ္ဌာယံနိအူဒိဒါတာလောဘာသာတေဝတဒုနိတ္ထူဒိသောလာပုပီဘာ กเวเยเวเดออยู่โกรดแต่ว่าสถานการณ์การสู้รบระหว่างฝ่ายเมียนม,มาก,กับฝ่ายต่อต้านยังคงสู้รบกันอยู่แต่ไม่หนักมากเนาะแต่ชูบาาเดเวดาตาดุยเนี่เพราะทหารเมียนม,มาไม่สามารถบุกโจมตีฝ่ายต่อต้านได้โดยง่ายอ่าตานดุนดนยน,ดน,นี่เจ้ารอเวเดวร์ามนเืองโคดเลประโยชน์ตัวนี้คือกูเวดาเลอาบูบอ่าเลิกกัมานีเวดาตลอตัอเกเลสอิธิภาพ ลรือกันยอสือป่าพูดที่ฝ่ายจูบบ้าชัดนักกีโดเทวีดาแต่ไม่ต่ายกากิเรืองประโยชน์ที่ฝ่ายอาวบาเพราะต้องสูญเสียกําลังทหารจํานวนมากเทวีดาเรืองประโยชน์สือที่ผ่านในดาสตเวบ้าตะกเกอไป้ได้ดอตาบ้าดูบ้าทีตาคิตาควาอันโนริอาม่าวิลวันนี้กวุไว้ได้แม้ว่าฝ่ายทหารเมียนมาร้องขอไปยังกองกําลังพิทักษ์ชายแดน หรือ BGF ของพันเอกมองชิดตูผู้บัญชาการกองกำลัง BGF เนาเตวิดาใครๆนี่ยเดนไปยื้อนี่ยดือคทไวด้าตามมาเจอเนาเลิกกันยอดซื้อก็เชิญและประกบไวดา BGF และอัมมีกวดาสิ้นคชิดตูอับปวดที่เดือด้าเนาเตเดวิด้าเนาไฟ BGF ไม่ให้ความร่วมมือตั้งซ่อนในกลุ่มไวด้าอยู่ในนี้ เตวดาไม่คุยท่าเวด้าเริมบีจีอเริ่มมาเจอออและไม่เวด้าไปยอนสื่ออาอาตาประเจะจเล่โดนสู้หรเล่าโดนเร่มพิจารณาตัวโดนไปยอนสื่อมาชาติตะกี้นี้และก็เติ้ลเ่วดาเริบีจีอตนี้จะมาเจอเวดาไปยอนบาเตวดาจริงจนี่เตฟายบีจีฟไม่ให้ความร่วมมือเนาตะมาตะกตา อัตเตเลตุเจเวราปะโยอัตะเลกะตปุญญาอิปะณีโหอืมอะวะนี่ตะอ่าตะกะซอนี่กะปะดาติคะนี่โหอ่าเดนิมิมิตุเลเดนิมิมิตุเลมาตุเตนปะบาที่ตอดิเจนะลอดิตอตะกะซอปะพะละขะวะดาสุนี้เนาะยิดเจหรือตะมุดกัวสิทธิภาพนี้เถอะตะกะซอกวยพะละขะวะดาอะสุนี้โหอ่าเมเมปะพุตะเมตตาตอเนี่ยเมตตาเลอะลอนสักขิตะคะเนาะ အဲမြေလတာကောခေါကောညဒပဇင်းညာဘာတာဘွေတာအပဟီနေတာကစောနှဟေတေရတမုန်ကောလောအတန်လကောခေါညမြေမာတာချက်ဂျာလေခေါညပလေတူလတာမြေညာဒတ်ကပါတော့ပတ်တိကိုတင်ညာလောတာဒုကုနာဒုထော်တီရပာအဘာမိစိညာသနာကီရဘာခတတာဟီတာကိုကြီးနေရတအမာတီတာကုနာတီရပာဘာတဲညောလုလောဘာမလူခုတ်တာလေဘာဘဘလော and me si kwa si we si pha ni de ke rota ditablake la we si pha wo ji le ke si so kwa mo ako ta do ni geta matita ba no ditada ta so ku phaka ba da so ni de a ye te hu to mu ko pi pha ni lo okay a we ni da me wa da ta hu ta ge no le a we da ba ka do kwa ji ta du le ke hu ko pa วิบร้อนีเดียตัดตายาเอาไปดูคนดูฉี่เลอะามานด่ชุนออนไลน์ป่าพลาท่อขาวไว้ได้เนี่ยนาะป่าพลาดะตินยาติบุกโกโปตีนผ่าเทยๆหรอตามหรือ